สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่เรื่องนี้เคยฟังยัง สำหรับค่ำคืนนี้เป็นเรื่องราวของ ผีเขมรที่เกาะกูด โดยผมได้อ่านเรื่องนี้จากกระทู้พันทิปของคุณปีกทองแท้ หลายๆท่านอาจเคยได้รับชมและรับฟังมาจากที่อื่นบ้างแล้ว แต่หากใครยังไม่เคยฟัง หรืออยากฟังซ้ำอีกรอบ ก่อนอื่นกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราแล้วไปรับฟังกันได้เลยครับผม เรื่องมันเกิดขึ้นในปลายฤดูร้อนปีหนึ่ง เมื่อบรรดาสจวตและแอร์รุ่นเดียวกับผม นัดรวมพลพรรคกันประมาณสิบคน จัดทริปไปเที่ยวเกาะกูด โดยพักที่บ้านกึ่งรีสอร์ทบนเกาะเล็กๆส่วนตัว ห่างออกมาจากชายแดนประเทศกัมพูชาไม่มากนัก ด้วยความที่อยากทำตัวเป็นไฮโซติดดิน พวกเราจึงทุลักทุเลเดินทางออกจากกรุงเทพในตอนบ่าย โดยรถโดยสารปรับอากาศของบขส.จากสถานีเอกมัยมาลงที่จังหวัดตราด แล้วต่อรถสองแถวไปที่ท่าเรือ เพื่อต่อเรือไปยังเกาะที่พักอีกที ซึ่งกว่าจะถึงที่หมายก็พลบค่ำ ทุกคนจึงเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างยิ่ง ขนาดที่เรียกได้ว่าแทบจะคลานขึ้นที่พักกันเลยทีเดียว หลังจากเติมพลังงานด้วยอาหารเย็น ที่เจ้าของรีสอร์ทจัดเตรียมให้จนอิ่มหมีพลีมันแล้ว พวกเราจึงออกเดินทางสำรวจที่พักบริเวณโดยรอบ ที่พักมีลักษณะเหมือนบังกะโลชายหาดแบบโบราณทั่วไป คือยกพื้นสูงประมาณเมตรกว่าๆ ตัวเรือนทำด้วยไม้ มีหน้าต่างโดยรอบ ทำให้อากาศถ่ายเทได้เป็นอย่างดี ด้านหน้าเป็นท้องทะเลสีคราม เข้ากับสีฟ้าอ่อนของตัวบ้าน ด้านหลังอิงแอบกับเนินเขาลูกเล็กๆ มีบรรดาพืชพันธุ์ต่างๆ ขึ้นเบียดเสียดกันอยู่มากมาย เสียงสรรพสัตว์ต่างๆร้องเบาๆ ดังออกมาจากป่าละเมาะ แต่มีเสียงหนึ่งที่ทำให้ผมขนลุกด้วยความกลัวปนขยะแขยงมากที่สุด คือเสียงของตุ๊กแกที่ไต่โยเยอยู่ตามผนังบ้าน ระหว่างทางพวกเราได้พบปะพูดคุยกับชาวบ้านที่มาทำงานที่รีสอร์ท ทุกคนต่างมีอัธยาศัยอันดี ยกเว้นแต่พ่อแม่ลูกสามคน ที่มองผมซุบซิบด้วยท่าทีที่แปลกๆ คืนนั้นพวกเรานั่งเฮฮาตากลมริมชายหาด จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปจนเกือบเที่ยงคืน จึงเดินกลับเข้าตัวบ้านเพื่อพักผ่อน ด้วยความสนิทกันมากแต่ละคนจึงลากเอาที่นอนหมอนมุ้งมานอนรวมกันที่ห้องใหญ่ห้องเดียว และต่างพูดคุยหยอกล้อเล่นกันอย่างสนุกสนาน สักพักใหญ่ๆ เสียงจ๊อกแจ๊กจึงค่อยๆลดระดับลงเป็นเสียงกระซิบและเงียบไปในที่สุด แสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาในห้องเห็นเป็นเงาสลัวลางๆ เสียงเกลียวคลื่นกระทบฝั่งเบาๆ กอบกับความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ทำให้ผมผล็อยหลับไปอย่างง่ายดาย เวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบ ผมสะดุ้งตื่นขึ้นเมื่อได้ยินตุ๊กแกร้องระงมอยู่ภายนอก เสียงนั่นทำให้รีบต้องดึงผ้าห่มมาคลุมโปง และเอามืออุดหูด้วยความเกลียดความกลัว น่าแปลกที่บรรดาเพื่อนๆยังคงนอนหลับกันอย่างสบายอารมณ์ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น สักพักเสียงตุ๊กแกก็สงบลง แต่คราวนี้กลับมีเสียงของชายหญิงคู่หนึ่งดังขึ้นเบาๆ ผมพยายามฟังว่าเขากำลังพูดอะไรกันอยู่ แต่ไม่สามารถเข้าใจได้แม้แต่คำเดียว เหมือนกับเป็นภาษาเขมร ผมค่อยๆพลิกตัวมองไปยังหน้าต่างบานหนึ่ง ซึ่งเป็นที่มาของเสียง ท่ามกลางความมืดมิดที่มีเพียงแสงจันทร์สลัวกับภาพลางๆ ที่เห็นเบื้องหน้าคือ ชายหญิง และเด็กที่ผมพบตอนเดินเล่นเมื่อช่วงค่ำนั่นเอง การสนทนาสะดุดหยุดลงทันทีเมื่อรู้ว่ามีคนกำลังแอบฟังอยู่ ทั้งหมดหันมาจ้องมองมาที่ผมด้วยสายตาที่เย็นชา อ๋อ พวกชาวบ้านที่ทำงานที่นี่นี่เอง ผมคิดในใจพร้อมกับเอ่ยถามพวกเขาเบาๆ เพราะเกรงว่าจะเป็นการรบกวนเพื่อนที่นอนหลับอยู่ มีอะไรเหรอครับ มาทำอะไรกันดึกๆดื่นๆอย่างนี้ เสียงของผมทำให้เพื่อนบางคนเริ่มขยับพลิกตัว เมื่อเหลียวหันไปมองก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มกำลังโง่นเง่นลุกขึ้นนั่ง เพียงเสี้ยววินาทีที่ผมละสายตาจากพวกเขาเหล่านั้น พลันปรากฏภาพของเด็กชายตัวเล็กที่อยู่ข้างนอกเมื่อสักครู่ มายืนอยู่ตรงหน้าประตูห้องนอน ถือไม้ท่อนใหญ่ท่อนหนึ่งแกว่งเล่นในมือ ผมงงงันกับภาพเบื้องหน้า ไม่เข้าใจว่าเด็กนั่นแอบปีนเข้ามาในห้องพักพวกเราได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ และยังไม่ทันได้เอ่ยปากถามเด็กก็เริ่มวิ่งออกไปรอบๆห้องกระโดดข้ามเพื่อนบางคนที่ยังนอนขวางอยู่ พลางเอาไม้ที่ถืออยู่เคาะผนังดังก๊อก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  พร้อมส่งเสียงกรีดร้องดังโหยหวน จนผมต้องยกมือขึ้นปิดหู ถึงตอนนี้เพื่อนๆผมก็ตื่นกันหมดแล้ว ทุกคนต่างลุกขึ้นนั่งแล้วมองหน้ากันด้วยความงุนงงว่าเกิดอะไรขึ้น ผมพยายามร้องห้ามแต่เด็กนรกนั่นไม่ยอมหยุด ยังคงวิ่งพล่านเคาะฝาผนังรอบห้องต่อไป ผมจนปัญญาจึงหันไปหาสามีภรรยาที่ยังคงยืนอยู่ที่เดิม พี่ๆช่วยมาเอาลูกพี่ออกไปหน่อยสิครับซนจริงๆ ผมกวักมือเรียกสองคนนั่น แต่น่าแปลกที่พวกเขาดูเหมือนไม่สนใจใยดีว่าลูกตัวเองกำลังรบกวนการพักผ่อนของพวกเราอยู่ คุยกับใครที่ไหนอยู่เหรอแอนดี้ แล้วนี่เสียงอะไรใครร้อง ใครเคาะฝาบ้าน เสียงสั่นๆของเพื่อนคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้น พร้อมหันไปมองรอบๆอย่างหวาดๆราวกับว่ามันไม่เห็นมีใครอยู่เลย อ้าว ก็เรียกให้พ่อแม่ของเด็กนี่มาเอาลูกเขาออกไปน่ะสิ วิ่งเล่นอยู่ได้ไม่หลับไม่นอน ผมตอบอย่างเหลืออด จากนั้นก็ขยับตัวลุกขึ้นอาศัยแสงจันทร์ หาทางเดินไปยังแผงสวิตช์ไฟ แล้วกดปุ่มให้มันทำงาน แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ห้องทั้งห้องยังคงมืดมิด ท่ามกลางความงุนงงของเพื่อนๆ ผมกดปุ่มซ้ำแล้วซ้ำเล่า แข่งกับเสียงกรีดร้อง และเสียงเคาะผนังห้องของเด็กนั่น ความกดดันปะทุขึ้นจนผมไม่สามารถทนได้ ผมใช้นิ้วกระแทกย้ำไปที่สวิตช์ไฟหลายๆครั้ง พร้อมตะโกนขึ้นอย่างเหลืออด ไอ้หนูหยุด หยุดวิ่งเดี๋ยวนี้ เมื่อสิ้นเสียงของผม แสงจากดวงไฟหลายดวงบนเพดานก็สว่างขึ้น เสียงอึกกระทึก และภาพของเด็กน้อยนั้นกลับหายไปในพริบตา ห้องทั้งห้องกลับสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง ผมมองไปรอบๆ เห็นบรรดาเพื่อนๆนั่งรวมกลุ่มกันอยู่ ด้วยความหวาดกลัว ผมรีบสาวเท้าเดินไปที่หน้าต่างตรงหัวนอน เพื่อมองไปหาทั้งสามคนนั่น แต่กลับไม่พบอะไร เลยแข็งใจมองฝ่าความมืดออกไป เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม เป็นคนกลุ่มหนึ่ง เดินอยู่ตรงท่าเรือ พวกเขาหันมามองผมอีกครั้ง ด้วยแววตาเฉยชาเช่นเคย แล้วค่อยๆเดินห่างออกไปจนกระทั่งลับสายตาในที่สุด เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ผมเดินลงไปดูบริเวณที่เห็นสามีภรรยาเมื่อคืน โดยผมเดินไปคนเดียวเพราะเพื่อนคนอื่นกำลังสารวนเก็บของเพื่อกลับกรุงเทพ เมื่อไปถึงจุดที่ว่า ก็พบว่ามีศาลเพียงตาตั้งอยู่สองหลัง ผมรู้สึกสงสัยว่าทำไมนะ เมื่อวานพวกเราถึงไม่มีใครเห็นศาลนี้กันสักคน สอบถามคนงานจึงทราบว่ามันถูกสร้างให้สามีภรรยา และลูกชายที่นั่งเรืออพยพมาจากกัมพูชา เพื่อหนีสงครามเมื่อหลายปีมาแล้ว แต่โชคร้ายที่เรือมาล่มจมน้ำตายหมดทั้งครอบครัว และศพถูกกระแสน้ำพัดมาเกยตื้น ตรงบริเวณหน้าหาดบ้านหลังนี้ ที่น่าแปลกก็คือไม่เคยมีใครเคยพบวิญญาณพ่อแม่ลูกครอบครัวนี้มาก่อน และไม่มีใครได้พบพวกเขาอีกเลยหลังจากคืนนั้น เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับ กับเรื่องผีเขมรที่เกาะกูด ของคุณปีกทองแท้ เวลาอ่านเรื่องแบบนี้ทีไรพอไปเที่ยวต่างจังหวัด ก็มักจะทำให้นอนไม่หลับ เพราะระแวงไปต่างๆนานา แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ เคยไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วเจอเรื่องแปลกๆบ้างหรือเปล่า หากมีก็เล่าสู่กันฟังได้นะครับ วิดีโอถัดไปจะเป็นเรื่องอะไร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ